สวัสดีผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ และผู้บริหารบริษัท Bitkub Capital Group Holdings จำกัดค่ะ ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญยิ่งใหญ่ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการพัฒนาศักยภาพทางด้านการค้า สินทรัพย์ดิจิทัล เทคโนโลยีบล็อกเชน เพื่อพัฒนาเป็นผู้ประกอบการในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลในอนาคตค่ะ
การที่เราจะมีเศรษฐกิจดิจิทัลให้เกิดในประเทศไทยได้เนี่ยเราต้องเริ่มจาก human capital หรือ education การศึกษาที่ถูกต้อง วันนี้ผมก็ดีใจมากนะครับว่าทางกรมนะครับได้มีการพัฒนาบุคลากรไปแล้ว 20,000 กว่าคน ซึ่งมันจะเกิด ripple effect แล้วมันจะช่วยให้ ecosystem ของเมืองไทยเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจยุคใหม่ขึ้นมา แล้ว Bitkub เนี่ยเราก็มี vision ที่ชัดเจนว่าเราอยากจะร่วมกันสร้าง Digital Infrastructure ให้กับเมืองไทย สร้างโอกาสใหม่ๆในโลก Digital Economy ให้ได้
สำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ จะร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้เป็นหลักสูตรให้กับน้องๆ Gen Z ภายใต้โครงการปั้น Gen Z เป็น CEO และสร้างหลักสูตรพิเศษให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เพื่อให้ตอบโจทย์กับโลกที่กำลังหมุนไป
ทุกคนจะเริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในอีก 3-5 ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนแปลงเร็วแล้วก็แรงมากๆเลย
คุณท็อปบอกอยู่แล้ว ภายใน 5 ปี 10 ปีเนี่ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ภาครัฐเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันหนึ่งในประเด็นสำคัญคือเราต้องพัฒนาคน ต้องพัฒนาผู้ประกอบการ
เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เนี่ยเขาเข้าใจในเรื่องของดิจิทัลมากอยู่แล้วนะครับแล้วดังนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของบล็อกเชนมากขึ้น แล้วก็สร้างประเทศโดยการที่เรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ ที่ให้กับประเทศนี้ครับ